ทีมชเวรินต้นสังกัดของบีม พิมพิชยากงรำ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศลีกเยอรมันแล้ว ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ลีกเยอรมันรอบเซมิไฟนอลเพลย์ออฟเกมที่ สอง วันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทีม เอส เอส ซี ปาเบิร์กชเวริน ต้นสังกัดของบีม พิมพิชยากงรำ บุกไปชนะ วี เอฟ บี ชู สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เข้าไปรอชิงชนะเลิศกับผู้ชนะระหว่างสตุตการ์ดกับเดสเดน โดยเซตที่หนึ่ง วี เอฟ บี เปิดตัวแรงเสิร์ฟกดดัน แล้วสามารถปิดเซตได้ด้วยเสียงเชียร์ไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แต้ม เซตที่สอง ชเวลินตั้งหลักได้บุกหนักตีเสมอ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แต้ม เซตที่สาม ชเวรินเกมรับแน่นบล็อกเด็ดขาดทำให้ชนะไปอีกด้วยคะแนน ยี่สิบต่อยี่สิบห้า คะแนน เซตที่สี่ วี เอฟ บี สู้แบบสุดใจ แต่ชเวรินนิ่งกว่า จึงคว้าชัยชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แต้ม ทำให้ทีม วี เอฟ บี จบฤดูกาลด้วยเหรียญทองแดง ส่วนชเวรินต้นสังกัดของบีมเข้าไปรอชิงกับผู้ชนะระหว่างสตุตการ์ดและเดสเดน คืนวันพุธนี้แฟนๆรอติดตามกันได้เลยว่าใครจะเป็นคู่ชิงของชเวรินในศึกใหญ่ที่สุดของลีกเยอรมัน ทีม แอล โอ วี บี แอตแลนตา ต้นสังกัดของแป้นปิยนุชแป้นน้อยอดเข้าชิงแบบน่าเสียดาย ผลการแข่งขันลีกวอลเลย์บอล ยู เอส เอ สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที แอล โอ วี บี แอตแลนตา ต้นสังกัดของแป้นปิยนุชแป้นน้อย แพ้ให้กับ แอล โอ วี บี ออสติน สองต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบสี่ต่อสิบหก ความคิดเห็นนี้บอกว่าเสียดายแทนพี่แป้นอีกนิดเดียวจะได้เข้าชิงแล้วแท้ๆ สรุปว่าแอตแลนตาและฮูสตันไม่มาตามนัดทั้งคู่ ปล่อยให้อันดับ ห้า และ หก รองบ๊วยไปชิงกัน ที่แข่งมาได้อยู่อันดับ หนึ่ง และ สอง ของตาราง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าชิง ก็ไม่รู้จะมีหัวตารางไว้ทำไม ชนะมาตลอดแพ้แมตช์เดียว กลับบ้านยกทีม ทีมท้ายตารางกับบ๊วยแข่งชนะแมตช์เดียวชิงทองเลย ใช่ครับ ปราบทุกทีม ทีมแอตแลนตาต้นสังกัดของแป้นยืนอันดับหนึ่งมาตั้งนาน แต่ดันมาแพ้รอบสำคัญ แต่ไม่เป็นไรฝีมือส่วนตัวของสาวแป้นพัฒนามาก ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว กลับมาซ้อมที่ไทยบ้านเรากันค่ะนำมาก่อนสองเซตแต่ปิดไม่ได้น่าเสียดายมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้เข้าชิงก็ดี จะได้กลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยได้เร็วขึ้น เจอกันที่ทีมชาติไทยนะคะปิยนุชแป้นน้อย ผลการแข่งขันลีกอเมริกา โปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่น หรือ พี วี เอฟ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพัน ร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา โคลัมบัสฟิวรี่ต้นสังกัดของนุสราต้อมคำเอาชนะเวกัสทริวไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด โดยชัยชนะในครั้งนี้เป็นชัยชนะต่อเนื่อง สอง เกมติดกัน ผู้บรรยายได้กล่าวชมนุสราว่าสุดนิ่ง เซตจนเวกัสบล็อกไม่ถูก ทำให้สถิติตอนนี้โคลัมบัสฟิวรี่ต้นสังกัดของนุสราชนะ เจ็ด แพ้ สิบห้า หายใจรดต้นคอทีมอันดับ หก และ เจ็ด ซึ่งมีสถิติชนะ แปด แพ้ สิบสี่ ถือว่าทีมงานโคลัมบัสฟิวรี่ตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ดึงนุสรามาช่วยโอกาสหนีบ๊วยใกล้ความจริงแล้ว โดยวันนี้นุสราแอสซิสต์ช่วยทีมไปถึง ยี่สิบห้า ครั้ง และขุดบอลอีก เก้า ครั้ง ฟอร์มของทีมก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงความมั่นใจของนักกีฬาในทีมที่ชนะได้ติดต่อกัน สอง นัด โดยผู้บรรยายได้สอบถามนักกีฬาในทีมของโคลัมบัสฟิวรี่ว่ามีอะไรแตกต่างไปบ้างเมื่อมีนุสราอยู่ในทีมของคุณ เธอตอบว่านุสรานำประสบการณ์มากมายมาสู่ทีมนั่นดีจริงๆ เธอมีบุคลิกที่ร่าเริงและยิ้มแย้ม เธอมีประสบการณ์และทักษะการเล่น มันดีมากที่มีเธออยู่ในทีม โดยนัดต่อไปโคลัมบัสฟิวรี่ต้นสังกัดของซาร่า นุสราต้อมคำจะพบกับซานดิเอโกโมโจในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เวลา หกนาฬิกา ความคิดเห็นนี้บอกว่ารับดีขุดดีเสิร์ฟดีเซตดีตบหนักนาทีนี้ต้องยกให้โคลัมบัสฟิวรี่ยกให้มือเซตจ้าเล่นดีขนาดนี้เจอของจริง วันนี้ทีมเล่นดีขึ้นมากผิดหูผิดตาไปเลย จากทีมหนีบ๊วยมาชนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดจริงๆ นุสราต้อมคำคุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ